สนับสนุนโดย ลูกกรสมุนไพรบำรุงไก่ชนคุณม็อบ สูตรหนึ่งบำรุงกล้ามเนื้อ หน้าแดงแรงดีขี้สวย บรรจุ หนึ่งร้อย เม็ด
สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดแคมป์นะครับเป็นมีดแคมป์เหล็กใบจอบหมุนนะครับ ชุดนี้เป็นฝีมือของช่างเอกนะครับ ซึ่งล่าสุดก็ช่างเอกก็ได้คว้านะครับรองแชมป์นะครับ ในการแข่งขันมีดอีเหน็บแห่งประเทศไทยนะครับสนามสองนะครับ ก็สุดยอดเลยนะครับช่างเอกนะครับ ได้ปีที่แล้วปีที่แล้วได้แชมป์อันดับหนึ่งครับที่สนามโคราชนะครับปีนี้ก็รองอันดับสองนะครับก็มาดูฝีมือช่างเอกนะครับ นี่ครับเป็นมีดแคมป์นะครับเหล็กใบจอบหมุนนะครับ ผมชโลมน้ำมันไว้นะครับเพิ่งได้มาเมื่อวานเลยนะครับ เนี่ยครับ รอยตีทบ ตรงนี้นะครับเป็นรูนะครับของใบจอบหมุนนะครับ ชุดนี้นะครับใบยาวโดยประมาณนะครับ อยู่ที่ สิบจุดแปด นะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ สันนะครับสันจะบางหน่อยนะครับเพราะว่าเหล็กใบจอบหมุนมันเป็นเหล็ก <coughs> เหล็กแบบบังคับนะครับ เราก็ตียืดตีขยายออกมาได้ประมาณนี้ครับ สันประมาณสี่มิลครับ ก็โอเคครับสำหรับ งาน เขาเรียกว่าอะไรคือทำให้มันสอดคล้องกับรูปแบบของการใช้งานนะครับเพราะว่าถ้าหนาไปนะครับ หนาไปแล้วก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างเงี้ยครับ มันจะหนักและเทอะทะนะครับ ก็ต้องรีดนะครับรีดใบครับ รีดใบเหล็กให้เหลือประมาณนี้แหละครับสี่มิลครับไม่ไม่เกินห้ามิลครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้เล่มแรก สิบจุดแปด นะครับ โดยประมาณนะครับในเล่มที่สองก็ สิบจุดแปด ครับ กว้างก็เท่ากันครับ สองจุดสาม นะครับ เนี่ยครับ เฉพาะใบเปล่านะครับอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เฉพาะใบเปล่านะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ มันก็จะมีสั้นบ้างยาวบ้างแต่ก็ เฉลี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับนี่ตัวนี้ก็ สิบจุดเจ็ด นะครับ เนี่ยเหมือนกันเปรียบเลยนะครับเพราะว่าสั่งออกแบบมาอย่างดีเลยนะครับ สองจุดสอง กว่า แต่งเว้าตรงนี้ด้วยครับ กันมีดบาดมือนะครับ เฉพาะใบเปล่านะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็จะมีแบบใส่ด้ามเป็นด้ามไม้กลึงธรรมดานี่ครับ ตัวนี้ครับ นี่ด้ามไม้กลึงธรรมดา ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ เนี่ยที่ว่าเลาะกันรอยตรงนี้ครับ บาดมือนะครับ กันไว้นะครับ แล้วก็แต่งเพื่อความสวยงามด้วยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้อัดกาวนะครับแต่ถ้าลูกค้าสั่งผมก็จะอัดกาวนะครับเป็นกาวอีพ็อกซี่นะครับ อัดกาวให้นะครับ แบบใส่ด้ามอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ แบบห้าร้อยบาทนะครับ มีแบบใส่ด้าม ใช้ทำครัว ลาบตัดกิ่งไม้ งานกิ่งไม้เท่าแขนหรือว่าเท่า เท่า น่องน่าจะไหวอยู่อยู่ที่ว่าแขนของลูกค้าจะฟันไหวไหมถ้าเท่าน่องนะครับ ผมก็ชุบมาอย่างดีนะครับ นี่ครับฝีมือช่างเอกนะครับ แล้วก็ไฮไลท์คือตัวสุดท้ายเนี่ยครับ สุดท้ายก็คือแบบใส่ด้าม ไม้ประดู่รมดำครับ นี่ตัวนี้เป็นไม้ประดู่และรมดำนะครับ ก็ยังไม่ได้อัดกาวเหมือนกันนะครับถ้าลูกค้าสั่งถึงจะอัดกาวให้นะครับ นี่ครับ ด้ามไม้ประดู่รมดำรมดำอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ เนี่ยหกร้อยห้าสิบบาท สวยมากนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับรายละเอียดนะครับการซื้อขายนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับอยู่ในช่องรายละเอียดใต้คลิปนะครับแล้วก็ในช่องคอมเมนต์นะครับช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปนะครับ เฉพาะใบเปล่าสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใส่ด้ามไม้กลึงธรรมดานะครับห้าร้อยบาทนะครับด้ามไม้ประดู่รมดำอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนด้ามไม้ไผ่เดี๋ยวต้องรอสักพักนะครับตอนนี้ด้ามไม้ไผ่หมดนะครับ โอเคครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆครับสวัสดีครับ